โอเค my friend the next time เราจะมาจุดแมงป่อง 60 ก้าน อันนี้คือแมงป่อง 60 ก้าน โอ้โห นี่
ก้านใหญ่มากทุกคน
แมงป่อง 60 ก้านนะครับ เอาเลยนะ ไปแล้ว
Three, two, one.
Oh my god เรามาลองใส่ตัวนี้เลย ใส่ถ้วยนะครับ ถ้วยคุณแม่ผมเอง เดี๋ยวโดนแม่ด่าแน่เลยอะ แตกไหม โอเค ตัวนี้ไม่แตกนะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวในโซนของไม้ขีดนะครับผม รอบหน้าก๊อบแก๊บจะมาทำอะไรอีก ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้กับก๊อบแก๊บด้วยนะครับ วันนี้ขออำลาไปก่อน บาย ก๊อบแก๊บ ขายประทัด